เลย เรามาซื้อกล่อง มันเล็กได้โลไว้กัน แกะไกลมองนะ คุยกันเลย เอาเด้อ FC ทุกคน นี่ไง มีของหมักของดอง ผู้หญิงกินได้ ผู้ชายกินดี แซ่บๆ เอาน้ำราดข้าว แม่ก็กินข้าวอิ่มแล้ว เราก็ลุย อันนี้ป่นปลาดุก แมงลักผัก ผักเสี้ยนก่อนเนาะ ไม่ต้องกินตอนแล้วมั้ง กินแต่น้ำพอ กินหมดบ่เนี่ย เอาแค่นี้พอ คนอยากกินด้วย กินอิ่มแล้วอยากจะกินอีก นี่ เอาน้ำซุป น้ำเข้มข้นอย่างนี้แหละกิน อื้อหือ แซ่บๆ ครับ FC ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับนี่ ข้าวหมดหม้อเลยเหรอ ข้าวนี่ก็ข้าวที่หุงอะ หุงเมื่อวานกินไม่หมด มากินตอนเช้า นี่ ข้าวหุงแบบเนี้ย มันไม่บูด ราดแบบเนี้ย ป่นปลาดุก ไม่ได้ทำพริกป่นจิ้มเนาะ ตำพริกกระเทียม จิ้มเนี่ย ผักเสี้ยนน่ะ มันจะเข้ากันดี ตำพริกกระเทียม แต่บังเอิญมีป่นปลาดุก กินกับผักเนี่ย แมงลัก ผักอีตู่ แมงลัก ผักโขม ผักโขม ผักโขมต้มเปื่อย กินกับป่นปลาดุก ซดน้ำผักเสี้ยน แตง แตง ปลาดุก ป่นปลาดุก ผักเสี้ยน ใส่ลงไป อย่างเงี้ย แซ่บๆ ซดน้ำผักเสี้ยน อื้อหือ แมงลัก ผักก็อยู่ในสวน ผักเสี้ยนก็อยู่ในสวน ส่วนปลาดุกก็ซื้อปลาดุกย่างตลาด นะ นี่ไง ปลาดุกเหลือชิ้นหนึ่ง ส่วนท้อง ปลาดุกกินกับป่นปลาดุก คักเนาะ เพื่อน ยอดผักเสี้ยนอ่อนๆ ทำเองกินเอง แซ่บเอง หนังปลาดุกเลย นี่ เนี่ย ผักเสี้ยนที่มันเป็นแล้ว มันจะกลายเป็นสีเหลือง เพราะว่าเราใช้น้ำข้าว น้ำข้าวหุง กลายเป็นสีเหลือง 2 วันแล้วเนี่ย 2 วันนี้ เมื่อวานใส่น้ำข้าว วันนี้กิน 2 วัน ยังไม่ถึง 3 วันก็เป็นแล้ว เป็นเร็ว อากาศอ้าวๆ ร้อนๆ ก็เลยเป็นเร็ว แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม แซ่บๆ ครับผม สวัสดีครับ มีประมาณนี้กับข้าวเช้า กินแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ แบบนี้แหละ อะไรที่อยู่ในสวนก็เราปลูกเอง ทำเอง กินเอง แบบง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่ายก็มีความสุขแล้ว แม่ก็กินอิ่มแล้วนู่น ทำอะไรเนาะ สานสวิงอยู่แล้วบ้อง